เพลงเปิดของเราเราจะเป็นการแสดงที่ทุกคนต้องเต้นด้วยกันนะคะ
Let's go. Let's go.
เข้าสู่โลกการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความสนุกและการทำงานเป็นทีม กับการเรียนพัฒนาทักษะทางด้านการเต้น โดยคุณสุพัชยาลัทธิโสพลกุล หรือครูเบล China Dolls training การเต้นสุดปังให้กับน้องๆ KIDSAI Thailand Season แปด เพื่อปลดล็อกศักยภาพให้ตัวเอง และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการโชว์ในรอบชิงชนะเลิศ บอกเลยว่าน้องๆ จัดเต็มแบบไม่มีหยุด ปล่อยพลังสเต็ปกันแบบสุดขีด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สนุกมาก วันนี้นะคะได้ทั้งทักษะใหม่ๆ และก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ
ก็ได้รับทั้ง energy ได้รับพลัง แล้วก็ท่าเต้นเนี่ยยากมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อน ๆ ทุกคนก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็สนุกมาก ๆ ค่ะ
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากว่าแบบเขามีความตั้งใจอย่างแบบมุ่งมั่น แล้วก็คือเวลาซ้อมก็น้อย แล้วก็เพลงที่ครูเบลเตรียมมาให้ซีซั่นนี้เนื่องจากเห็นว่าเด็กๆซีซั่นแปดเนี่ยมีความสามารถค่อนข้างสูงในในทักษะในทุกด้านไม่ว่าจะร้องเต้นเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเตรียมเพลงที่เหมือนต้องมีการจำเรื่องของจังหวะเยอะหน่อย ไม่มีใครแบบย่อท้อเลยเต็มที่แล้วก็ประทับใจตรงที่น้องๆคนที่เขาเต้นได้เขาก็ช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เห็นในความน่ารักของซีซั่นนี้แล้วก็ความมุ่งมั่น แล้วก็ความตั้งใจ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูเบลประทับใจมากค่ะสำหรับซีซั่นนี้
งานนี้โชว์ของน้อง ๆ จะเป็นอย่างไร ติดตามและส่งกำลังใจให้น้อง ๆ กันได้ที่ Facebook Fanpage KIDSAI Thailand เลยนะคะ
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดเยาวชนไทยห่างไกลการพนันเย้